สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องวาดชงชาร้อนๆไว้ดื่ม แล้ววันนี้น้องวาดจะพาไปซื้อปลากระพงนะคะ ไปร้านทะเลสดกับน้องวาดนะคะ น้องวาดก็จะชงใส่กระติกน้ำร้อนอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณครึ่งลิตรนะคะ ต่อหนึ่งซองนะคะ ในซองนี้ก็จะมีห้าซองด้วยกัน ในซองใหญ่นี้ก็จะมีซองเล็กห้าซองนะคะ บางวันน้องวาดก็ซองหนึ่ง บางวันก็สองซองนะคะ จิบไปเรื่อยๆ อุ่นๆ ชุ่มคอ เสร็จแล้วค่ะ ข้อดีของพี่โคคือเราไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ ไม่ต้องเสียเวลา มากมาย ไปกัน จากบ้านน้องวาดไปร้านขายปลาก็ประมาณสิบนาทีนะคะ ไปสิบนาทีกับสิบนาที เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ข้างๆบ้านที่น้องวาดอยู่ เขาก็จะมีป้ายห้ามจอดนะคะ ตรงนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เงียบค่ะ เงียบมากเลย น้องวาดก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ แล้วประมาณสองนาทีก็จะถึงร้านนวดน้องวาด ร้านนวดน้องวาดก็อยู่ประมาณ ไม่กี่ ไม่กี่เมตรจากที่พักของน้องวาดนะคะ น้องวาดโชคดีมากเลย ตรงมุมข้างบ้านน้องวาดก็จะมีร้านของคนตุรกีขายผลไม้ แต่ว่าน้องวาดว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะแพง เพราะว่าที่ที่น้องวาดอยู่คนจะมีรายได้ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าสูงถึงปานกลางหรือว่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวน้องวาดพาไปดูร้านของน้องวาดนะคะ เดินมาเดินมาเดินมา ตรงข้ามกับร้านนวดของน้องวาด น้องวาดเปิดร้านนวดนะคะ ตรงข้ามกับเอ่อร้านนวดของน้องวาดก็จะมีร้านเค้ก ร้านขายเค้กขายกาแฟนะ ใครเอาจักรยานมาจอดไว้หน้าร้านของน้องวาดเอ่ยก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นสวยมากเลย เขาออกแบบเมืองได้สวยมากเลย เอ๊ะ อะไรสีดำนี่ไงคะ ถึงร้านนวดของน้องวาดแล้ว ก็จะข้างนอกก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังวันหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน้องวาดจะพาเข้าไปดูข้างใน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ อยู่เมืองไทยน้องวาดไม่เคยดูอาอากาศเลย ไม่ได้ไม่เคยดูพยากรณ์อากาศเลย มาที่นี่ดูทุกวันว่าเราต้องใส่ชุดอะไร ใส่เสื้อกันหนาวตัวไหนออกไปข้างนอกนะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาว เห็นเขาบอกว่า อาทิตย์นี้หิมะจะลง เนี่ยค่ะ เป็นตึกคนส่งไปรษณีย์ฮัลโหล ตรงนี้ข้างๆบ้านน้องวาดก็จะเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่นี่จะเงียบๆนะคะ บ้านที่นี่จะเงียบๆ คนจะไม่ค่อยออกไปข้างนอก เงียบมากเลยค่ะ โรงพยาบาลจะเป็นตึกเก่าๆ น้องวาดว่าสวยดีนะคะ เนี่ยค่ะ สวยดี เงียบๆ นี่ก็จะเป็นตึกเป็นคลินิกของคุณหมอที่อยู่ข้างๆโรงพยาบาลนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้าก็สวย ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม อาร์ ที เอ็ม อาร์ ที เครื่องสแกน Electric ถ้าน้องวาดเข้าใจ นี่ก็จะเป็น ambulance ambulance ฉุกเฉิน รถฉุกเฉิน หนึ่งหนึ่งสอง บ้านเราก็หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่นี่ก็จะเป็นบ้านเป็นหลัง เป็นหลัง เป็นบ้านส่วนตัว เมื่อกี้น้องวาดเดินผ่านหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยประมาณ สิบห้าสิบหก ปี น่ารักมากเลย แต่หน้านางเป็นสิวเยอะมาก อยากแนะนำสบู่น้ำนมข้าวสมุนไพรไทยจังเลย นพเก้า อยากจะแนะนำเขาแต่ว่า ก็เนาะ ศีลเสมอถึงได้เจอกัน เดินมาแป๊บเดียวก็จะเป็นที่ขายของนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นร้านขายยา เป็น ดี เอ็ม เป็นเรเวอร์ ที่จอดรถคนก็มาซื้อของเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีการรอซื้อของมหากาพย์เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ แปลกมากเลยส่วนมากคนทำงานอยู่ที่บ้าน แต่ว่า รอซื้อของ คนซื้อของเยอะมาก คนรอซื้อของเยอะมากเลยค่ะ รอรอรอซื้อผักผลไม้นะคะ ยังรอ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 มา เรื่อยๆ ตรงมุมนี้ก็จะเป็นร้านขายจักรยานนะคะ ร้านขายจักรยานแพงมากเลยค่ะ ขนาดลดราคาแล้วค่าเช่าร้านของน้องวาดคันหนึ่งก็ได้ค่าเช่าร้านของน้องวาดประมาณสามเดือน โอ้ my god ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ หัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด น้องวาดอยากจะมาเรียน เรียนเต้นเนี่ยค่ะ อยู่ข้างบ้านน้องวาดมีสอนเต้น แต่ละท่า จัดหนัก ดูเป็นการออกกำลังกายนะคะ ถึงแล้วค่ะ ร้านขายปลา มีไว้นาสมันตัวใหญ่ อุ้ยตายแล้วคนเยอะมากเลย เขาจะให้น้องวาดเข้าไปไหมเนี่ย เนี่ยค่ะ มีไว้นามันตัวใหญ่อยู่หน้าร้านด้วยค่ะ น้องวาดก็จะเดินเข้าไปในร้านนะคะ อุ้ยเขาตกแต่งร้านสวยมากเลย น้องวาดไม่ได้มานานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ ฮัลโหล คนเยอะมากเลยค่ะ น้องวาดก็จะฝ่าฝูงชนเข้ามานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นร้านประมาณนี้นะคะ น้องวาดก็จะเดินไปในมุมขายปลา ก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ขายกุ้งตัวใหญ่ เห็นไหมคะ กุ้งมังกรค่ะ เนี่ยค่ะ ฮัลโหล น้องวาดก็จะมาข้างใน คนขาย <laughs> เดี๋ยวนะ พ่อค้าผู้น่ารักของน้องวาด พ่อค้าประจำ Hallo, kennst du mich? Hallo, hallo, wie geht's? Beschäftigt, ne? คนเยอะมากเลยค่ะ ในนี้ก็จะเป็นที่เก็บ เก็บ ปกติจะเป็นปู หายหมดเลยนะคะ จะมีปลา มีของ นะคะ เดี๋ยวน้องวาดจะให้เข้าไปดูข้างใน อ๋อ มุมปลากระพงของน้องวาดนะคะ เนี่ยค่ะ น้องวาดสั่งสามปลาสามตัว นะ เขาหาปลาให้น้องวาด ก็สวยเนอะ <laughs> ใช่กัน เขาเลือกปลาตัวใหญ่ให้น้องวาดค่ะ ได้ปลามาแล้วค่ะ ต้องรอจ่ายตังค์ ก็จะมีกุ้งแช่แข็งนะคะ เนี่ยค่ะ เลือกไซส์ได้เลย น้องวาดมีหอยด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ มีหอย มีกุ้ง กุ้ง กุ้งของทะเลนะคะ อันนี้เป็นมุมผลไม้นะคะ เนี่ยค่ะ หอมหัวใหญ่ๆมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลานะคะ เนี่ยค่ะ ปลา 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 อันนี้เป็นปลากระพงที่เป็นชิ้น อย่างนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ไม่ต้องไปทำ ก็จะเป็นกุ้งนะคะ ราคาก็แตกต่างกันออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกุ้งตัวใหญ่ ค่ะ นี่นะคะ คนรอจ่ายตังค์เยอะมากเลยค่ะ จากตรงโน้น ตรงโน้น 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 ยาวไป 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 เดี๋ยวน้องวาดต้องซื้อของไปไว้เยอะๆ จะได้ไม่ต้องมารอบ่อยๆ น้องวาดก็ต้องรอยาวไปนะคะ ตอนนี้บ่ายสามตรงเป๊ะ รอดูว่าเราจะรอกี่นาที แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าข้างหน้าก็หนุ่มหล่อ ข้างหลังก็หนุ่มหล่อ มีผู้ชายมาให้เลือก <laughs> ไม่ ไม่เบื่อค่ะ อีกนานเลยค่ะ ขวดไวน์ดูเก๋มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สิบสองยูโร น้องว่าลืมเห็นไปค่ะ มีธงของเมืองไทยของเราด้วย เราก็จะเอาปลาหรือว่าเอาของมาชั่งตรงนี้มาคิดเงินตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปจ่ายเงินอีกที่หนึ่งนะคะ เจ้า น้องวาดก็จะได้บินมานะคะ เนี่ยค่ะ น้องวาดก็จะมายืนรอจ่ายตังค์ น้องวาดจะได้ไปจ่ายตังค์ตรงไหนนะ น้องวาดได้ปลาตัวเล็กมาด้วยค่ะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ จะเอาไปคลุกเกลืออบไว้กินกับข้าวเหนียวนึ่งนะคะ เสร็จสรรพกับการซื้อปลาค่ะ น้องวาดรอจ่ายตังก็ประมาณสิบนาทีนะคะ พอเดินออกมาแป๊บหนึ่ง ก็จะมาเจออาเซียมาร์กอาเซียมาร์กร้านอาเซียมาร์กปิดค่ะ ตายแล้วร้านอาเซียร้านขายของพวกมะละกอพวกอาหารกินที่มาจากเมืองไทยหรือว่าอาเซียนะคะ เนี่ยค่ะ เดินออกมาจากร้านขายปลาแป๊บหนึ่งก็จะมาถึง ร้านอาเซียที่บอนนอชตาสนะคะ น้องวาดก็แวะไปเอาดี้มาค่ะ โชคดีมากที่เอาดี้คนไม่ค่อยเยอะและของก็ไม่ค่อยแพง นี่เป็น ทางเดินกลับบ้านนะคะ กลับบ้านกับน้องวาดไปทำปลากระพงนึ่งมะนาวกัน บ๊ายบายค่ะ